พ่อครัว วิท่าคือเนาะ <laughs> แซ่บบ่เนาะ ทำเมนูอะไรคะ
ลาบ
ลาบหมูนะคะ อยากกินเนาะ
ห้ามเอาน้ำมาใส่ขั่ว
ชิมลาบ จะยังไงดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลุงมนนะคะทำลาบให้กินค่ะ เป็นลาบเหนือนะคะ ลาบหมูนั่นเองใส่หนัง แต่ใส่พริกลาบเหนือค่ะ อร่อยค่ะ เพิ่งลุงมนทำให้กินประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็รู้สึกว่ามันหอมนะคะ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องเทศเหมือนมีกลิ่นหอมๆอ่ะ บอกไม่ถูกนะคะ ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไรนะคะ นี่แล้วก็กินคู่กับผัก ผักอันนี้เป็นกะหล่ำปลีนะคะ กับใบโหระพาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> อาหารเมื่อคืนนะคะ ก็คือหมกวุ้นเส้นนะคะพี่น้องจ๋า ก็มาเลยค่ะ มากินนำกัน เดี๋ยวสาธิตการกินให้ดูนะคะ สาธิตการกินให้ดู อันนี้มันก็จะมีหนังหมูด้วยนะคะ เป็นหมูสับ หมูบดหยาบนะคะ แล้วก็มีหนังหมู ผักก็จะใส่เป็นต้นหอมกับผักชีนะคะ แล้วก็จะตักมากินกับข้าว แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วบางคนก็เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กับแกล้ม นี่นะคะ อร่อยค่ะ หอมอร่อย ใบโหระพา อร่อยค่ะ